เคยได้ยินมา เขาบอกว่าหมอนที่เรานอนทุกวันเนี่ยสกปรกกว่าชักโครก
ชักโครกเราฝัดน้ำได้ นะเรากดชุบล้างไปหายไปหมด
ล้างได้
แต่หมอน เราไม่มีระบบฝัชถูกไหมครับ สะสมแล้วสะสมเลย เราอยู่กับหมอนเนี่ยแปดชั่วโมง
อืม
นะครับ และสิ่งที่มันสะสมอยู่ในหมอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง ความชื้น เศษผิวหนังนะที่ตกลงไปเนี่ย พวกนี้มันเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรีย พูดง่ายๆหนึ่งนาทีเป็นล้านตัว เชื้อโรคมันจะวิ่งเข้าร่างเข้าผนังไอ้ศีรษะเราปั๊บ
ครับ
ร่างกายก็ทำหน้าที่ป้องกัน ก็ทำไง วิธีป้องกันก็คือปิดรูขุมขนซะ
อืม
แต่ก่อนที่ปิดรูขุมขนเขาต้องทิ้งเส้นผมก่อน เมื่อมันทิ้งเส้นผมก็คือผมร่วงตกอยู่ที่หมอน อยากรู้พูด
มันมีนวัตกรรมหรืออะไรที่
ครับ
ตอนเนี้ยสามารถมา
อืม
หยุดวงจร
ครับ
ของแบคทีเรียเหล่านี้ที่อยู่ในหมอนเราได้ไหม
โอเค อันนี้ครับ ก็คือเป็นผลผลผลิตของของประเทศไทย ตัวนวัตกรรมอันนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปในที่ศีรษะเราได้
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณก็สวยนะครับ วันนี้มีหัวข้อหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ กับหัวข้อที่ชื่อว่า แบคทีเรียในเส้นใยหมอนทำให้คุณหัวล้าน ผมบาง หุย มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันจริงแบบนั้นไหม เพราะว่าถ้าเรามาเจาะในเรื่องของหมอนนะครับ ผมเชื่อเลยว่าทุกคนต้องมีเป็นของตัวเอง และทุกครั้งที่เรานอน เคยซักบ้างไหมครับ แล้วคุณนอนเนี่ย หน้าคุณซุกไปในหมอนบ้างไหมครับ นั่นแหละครับ คือแหล่งสะสมทั้งฝุ่นละออง แบคทีเรีย สิ่งเจือปนต่างๆ คือสะสมเอาไว้เยอะมาก ทำให้คุณภาพการนอนของคุณก็แย่ไปด้วย ประเด็นทั้งหมดที่ผมพูดมาจริงไม่จริง วันนี้ครับเราอยู่กับอาจารย์เชาว์ เมธาเพิ่มสุข ผู้เชี่ยวชาญนวัตกรรมสิกทอครับ อาจารย์ครับ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะบอกว่าน่ากลัวก็ก็เป็นไปได้นะ เพราะเราอยู่กับหมอนเนี่ยแปดชั่วโมงนะครับและสิ่งที่มันสะสมอยู่ในหมอนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละออง
อืม
ความชื้น เศษผิวหนังนะที่ตกลงไปเนี่ย พวกนี้มันเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรีย รอบๆตัวเราเนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียตลอด เราเราไม่รู้ว่าว่าแบคทีเรียมันจะจะอยู่ตรงไหนอยู่ส่วนไหน
ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่แบคทีเรียมันมีเยอะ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 จน เกินภูมิต้านทานร่างกายของเรา ตอนนั้นน่ะเราจะรู้สึกแล้วว่าเราจะไม่สบายตัว ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้นนึกออกไหมฮะ
ครับ
ความชื้นเนี่ยเป็นสภาวะที่เหมาะสมให้แบคทีเรียเจริญเติบโต
อืม
แบคทีเรียมีความชื้นเดียวมันเจริญเติบโตไหม มันเจอเศษผิวหนัง
มันนี่คืออาหาร
ที่ร่วงอ่าใช่โปรตีนครับไขมันเนี่ยมันเป็นตัว
อาหารที่ดีเลย
ทำให้เกิดที่ดีสุดของพวกไวรัส
ขยายพันธุ์เร็วมาก
แบคทีเรีย พูดง่ายหนึ่งนาทีเป็นล้านตัว ถ้าหากว่าเราเอ่อไม่ไม่ไม่มีการควบคุม
ครับ
นะจนเชื้อโรคหรือแบคทีเรียมันเยอะ เยอะเกินภูมิต้านทานร่างกายเรา เราก็จะไม่สบายละ นอนกระสับกระส่าย
ครับ
นะไอ้ที่เห็นชัดๆคือผื่นที่ผิว ผื่นที่ผิวหัวเขาเรียกสังคังชนะตุ
เออ
<laughs> พวกนี้เชื้อโรคมันจะวิ่งเข้าร่างเข้าผนังไอ้ศีรษะเราปั๊บ
ครับ
ร่างกายก็ทำหน้าที่ป้องกัน
อืม
ก็ทำไง วิธีป้องกันก็คือปิดรูขุมขนซะ
อืม
แต่ก่อนที่ปิดรูขุมขนเขาต้องทิ้งเส้นผมก่อน นึกถึงช้าๆ <laughs> ถูกไหมครับเขาต้องต้องปิดเขาต้องจะปิดรูขุมขนเขาต้องทิ้งเส้นผมนะฮะ
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ
อาการนะฮะ เมื่อมันทิ้งเส้นผมก็คือผมร่วงตกอยู่ที่หมอน ไม่งั้นแล้วเนี่ยเชื้อโรคจะเข้าร่างกายเรา
นี่ยังไม่ได้พูดถึงตอนเกาเลยนะอาจารย์
อย่างยังไม่ต้องทืดนะ
อันนี้คือสัญชาตญาณ
ใช่
ของหนังศีรษะเรา
กับเชื้อโรค
กับเชื้อโรคหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อไหร่ที่เจอเชื้อโรคปุ๊บ
ครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ฮะ
เขาจะเอาผมเส้นนั้นออกเพื่อปิดรูขุมขน
ไม่ แต่เพื่อปิดป้องกัน ถ้าหากว่าภูมิต้านทานเราเยอะ โอเค เขาก็อาจจะยอมให้เข้าได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราภูมิต้านทานไม่ดี อ่ะ แน่นอน เขาต้องหาวิธีป้องกัน อันนี้เป็นเรื่องระบบป้องกันของร่างกาย จะเป็นทุกคนไหม อันนี้อยู่ที่ ภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทานของแต่ละคน
ณคนละคนครับ ถ้าภูมิต้านทานน้อยก็จะ ทำให้ร่างกายต้องมามาปิดเยอะนะฮะ งั้นคนที่ภูมิต้านทานน้อยแน่นอน คนหนุ่มคนสาวที่ภูมิต้านทานแข็งแรง
ยังไม่มีปัญหา
ยังไม่มีปัญหา แต่คนที่เริ่มอายุเยอะๆ
อืม
ภูมิต้านทานก็จะด้อยลง จะสังเกตก็ฮะผมร่วงบ้างละ
เออ เคยได้ยินมา เขาบอกว่าหมอนที่เรานอนทุกวันเนี่ย สกปรกกว่าชักโครก จริงไหมอาจารย์
ก็ก็คือมันมันก็ดูดูหนักหนักหน่วงนะดูหนักหน่วง
เออดูร้ายแรงมากเลยอะ
คืออย่างนี้ครับ เราบอกว่าสกปรกเนี่ยนิยามคำว่าสกปรกเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะ
ครับ
เลอะเทอะเปรอะเปื้อนก็สกปรก
อืม
สี ถลอกหรืออะไรที่มันมัน มีอะไรมีคราบก็สกปรก
อันนั้นคือสิ่งที่เราตาเห็น
เราเห็นใช่ แต่ความสกปรกในเชิงอันเนี้ยผมอยากจะบอกเรื่องของ
อืม
ปริมาณเชื้อโรค บนชักโครก อันเนี้ยมันเกิดจากการขับถ่ายมันก็มันก็มันก็มีของมันปกติแต่ชักโครกเราฝัดน้ำได้ นะเรากดชุบล้างไปหายไปหมด
ล้างได้
แต่หมอน เราไม่มีระบบฝัด ถูกไหมครับ สะสมแล้วสะสมเลย
ครับ
สะสมแล้วสะสมเลย ถ้ามันมีความชื้น มีอาหาร
อาหาร
เศษเนื้อ เศษ cosmetic อะไรที่ร่วงลงไปน้ำลาย น้ำลาย <laughs> เหงื่อเนี่ยพวกเนี้ย นะฮะมันก็จะเป็น
อาหารชั้นยอด
อาณาจักร ใช่ที่เขาจะ enjoy โตโตโตขึ้นมา
แล้วเราจะทำยังไงล่ะอาจารย์ คือในเมื่อที่ หมอน อ่ะ อันนี้ผมนึกแบบโง่ๆเลยนะ
อือ
ผมเป็นคนเป็นคนขยันด้วยอะ เอาหมอนไปซักทุกวัน
ครับ
ผมมันไม่มีเป็นไม่ทำเป็นไปได้เป็นไปได้เลยอาจารย์
เป็นไป
มันเป็นไปไม่ได้เลยอะ
ใช่ มันผิดปกติ <laughs> แต่มนุษย์นะ
เออมันเป็นไปได้เลย แล้ว แล้วไม่ใช่เลยนะ เอาไปซักไม่ว่านะ ถ้าเกิดยังแห้งไม่สุดด้วย แล้วเอากลับมานอนก็มีความชื้นอีกก็สะสมแบคทีเรียอีก
อ่า ก็ ใช่ ใช่ครับ ตัวหมอนเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็อาจจะซัก ให้เก่งสองสัปดาห์ครั้งก็เรียกว่าขยันแล้ว
โอ้โห สุดๆแล้วล่ะอาจารย์ใครที่จะซักหมอนได้ขนาดนั้นนะ
<laughs> สุดๆเลยฮะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าหมอน มันมีสภาวะที่ให้เชื้อโรคไม่โต
อืม
มีกลไกสร้างความร้อนนะหรือมีมี
ป้องกันได้
กลไกปล่อยเชื้อโรคไปไอ้ยาฆ่าเชื้อออกมาเองอัตโนมัติอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คงต้องเป็นหมอนที่มหัศจรรย์
อืม เออ
มากนะครับหาตัวช่วย
มันมีนวัตกรรมหรืออะไรที่
ครับ
ตอนเนี้ยสามารถมา
อืม
หยุดวงจร
ครับ
ของแบคทีเรียเหล่านี้ที่อยู่ในหมอนเราได้ไหม
โอเคอันนี้ครับก็คือเนื่องจากว่าผมเองเรียนจบมาทางด้านสิ่งทอเนาะ
ครับ
ก็เนี่ยเป็นผลผลผลิตของของประเทศไทยซึ่งนวัตกรรมสิ่งทอตอนนี้มันมีเรียกว่านวัตกรรมสิ่งทอทางการแพทย์ซึ่งมันบูมมากก็คือตอนช่วงโควิดหน้ากากแมสอ่า
อืม นี่ก็คือสิ่งทอเหมือนกันแมสเหมือนกันอืม
นี่แหละฮะแมสเนี่ยคือเส้นใย
เออ
แมสเนี่ยกันเชื้อไวรัสกันโควิด
ครับ เออ
กันสิว
ใช่
ครับถ้าหากว่ามีไอ้ผ้าหรือเส้นใยตัวเนี้ยมากันศีรษะเรานึกทันไหมฮะจากปิดจมูกมามาปิดมาปิดที่ศีรษะแทนอ่าก็คือปิดที่หมอนน่ะป้องกันให้เราซะตัวนวัตกรรมอันนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปในที่ศีรษะเราได้
โอ้ อ๋อครับ ๆ ๆ อืม
ซึ่งนวัตกรรมที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นนาโนเทคโนโลยีเอาเราเอา nano zinc ใส่เข้าไปในเส้นใยเนี่ยตัว nano zinc เนี่ยมันจะปล่อยพลังงานระดับเรียกว่าถ้าวัดเป็นค่าไฟฟ้าก็ยี่สิบไมโครแอมแปร์
น้อย ๆ ปล่อยเบา
น้อยน้อยมากจนไม่รู้สึกเลยแหละ
ๆ ให้เรา ครับ
เราแต่เชื้อโรคเขารู้สึกแล้วเขาก็จะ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 มีการขยับหรือมันจะไม่แบ่งตัวแต่ตัวที่จะไปทำให้เขาหยุดการแบ่งตัวได้อย่างใช้งานที่สุดก็คือตัวความชื้นเพราะว่าเชื้อโรคชอบความชื้นความชื้นคือ เอช สอง แล้วก็ O
อืม เอช ทู โอ
อ่า เอช ทู โอ คือน้ำ
ครับ
น้ำคือความชื้นเจ้า nano zinc ในเส้นใยที่ผมพัฒนาเนี่ยมันจะไปเพิ่ม O ใส่เข้าไปในความชื้นอีกหนึ่ง O
กลายเป็น H
เอช สอง โอ สอง ใช่
อืม
เอช ทู โอ ทู ตัวนี้ฮะมันจะทำให้เจ้าแบคทีเรียเนี่ยมันหยุดการแบ่งตัวมันเสียสมดุลครับ
อาจารย์พูดขนาดนี้แสดงว่าช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่อยู่ในหมอนได้
ครับ
ขออนุญาตเลยนะอาจารย์พูดมาขนาดนี้ผมยังไม่เห็นของเลย ผมยังไม่เคยเห็นของจริงเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง มัน มันจะเทอะทะไหมอาจารย์
ก็น่าน่าจะ
อ๋อ นี่เหรออาจารย์
นี่ครับ
อันนี้คือนี่เหรอ
<laughs> นี่ไงครับนี่ครับอ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาผมขออนุญาตนะ ผมขออนุญาตกางให้ดูหน่อยนะครับ
อ่า ครับ ครับผมมันเป็นนาโนที่เนี่ย
ตอนนี้นะอาจารย์
ผิวสัมผัสในตัวเส้นใยที่อยู่ข้างในในเนื้อเส้นด้ายในเนื้อผ้าเนี่ยมันคือมี
ครับ
nano zinc อยู่
สัมผัสแรกของผมเลยนะ นุ่ม
นุ่ม
แล้วรู้เลยอย่างที่อาจารย์บอกคือเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพคือนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ช่วยจัดการแบคทีเรียในหมอนของเรา
ครับ
ไม่ข้ามมาไม่มาขยายมาบนหนังศีรษะของเรา
แล้วก็ทำให้เชื้อแบคทีเรียที่อยู่ที่ผิวไม่โต
อืม
ไม่ขยายตัวดีกว่า เอาหมอนของเราที่ก่อนจะนอนปุ๊บเราก็เสียบฟึบเนี่ยเสียบ
อืม เสียบซ้ายขวาสองสี่ฝั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เอาปลอกหมอนคลุมอีกทีไหมฮะอาจารย์
เสียบ เสียบซ้ายเสียบขวา ครับผม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ฮะเราหน้าเอาหน้าสัมผัสได้ตรงเลยเหรอ
ได้เลยครับเพราะอะไรเพราะตัวนี้มันมันซักได้เนี่ยฮะคุณจะซักกี่ครั้งครั้งคุณคุณภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
ไปพักที่ไหนไปโรงแรมเดินทางต่างประเทศหมอนโรงแรมเราก็ไม่รู้ว่าสะอาดไหมเราก็พกไปด้วยหยิบหมอนโรงแรมเข้ามาปุ๊บแล้วก็สวมปุ๊บแล้วก็นอนได้แบบสนิท สภาพสัมผัสที่เรานอนที่บ้านเราเป็นยังไงไปนอนต่างถิ่นเราก็จะรู้สึกเหมือนเดิม
อืมเหมือนนอนอยู่บ้าน
ถูกไหมฮะ เหมือนนอนอยู่บ้าน
ยิ่งซักเนี่ย จะยิ่งทำให้นาโนซิงค์ออกไซด์หายไปหรือเปล่า
โอ้ไม่เลย
มันอยู่
มันอยู่เพราะว่าอะไรเพราะตอนเส้นใยทุกๆเส้นใยถ้าเราจะเห็นเส้นใยนึกนึกถึงใยสำลีเนาะ
ครับ
ทุกเส้นใยที่มาปั่นเป็นเส้นได้เนี่ยในเส้นใยตัวนี้ก่อนที่ฉีดมาเป็นเส้นใยเนี่ย เราต้องมันเป็นของเหลว
อืม
แล้วฉีดมาเป็นเส้น
ครับ
ตอนที่มันหลอม หลอมละลายเนี่ยแล้วเราเอานาโนซิงค์ใส่เข้าไปตอนนั้นนะ
ครับ
เราใช้อุณหภูมิสองร้อยเก้าสิบองศา
แสดงว่ามันฟิก
ฮะมันอยู่ฮะเมื่อไหร่ที่คุณไปผ่านความร้อนเกินสองร้อยเก้าสิบองศามันนั่นโอเค
แน่น โอเค มันถึงจะกลับไปเป็นศูนย์
ไม่ไม่กลับอ่ะ แต่แน่นอน คุณซักผ้าคุณพิมพ์ผ้าคุณรีดผ้ายังไงอุณหภูมิเต็มที่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบองศาหนึ่งร้อยหกสิบองศาเต็มที่
ไม่ถึง ใช่ฮะ นาโนซิงค์ออกไซด์อยู่ในนี้แน่นอน
อยู่แน่นอนครับสามปีเอามาสกัดนับไอ้วัดไอ้ตัวนาโนซิงค์ยังอยู่ครบเหมือนเดิม
นาโนซิงค์ออกไซด์อะ เฮ้ย
เขาซักไม่รู้กี่จะน่าจะเป็นพันครั้ง
อาจารย์พูดอย่างนี้แสดงว่าเนี่ย
ครับ
อันเดียวอยู่ได้
ครับ
นานเลยสิ
นะจนกว่าจะขาด
จนกว่าจะขาดก็คือ
ครับผม
คนดูทางบ้านตอนนี้ตั้งคำถามเยอะมากเลยว่า เฮ้ย พูดมาขนาดนี้มีงานวิจัยหรือเปล่าของจริงหรือเปล่า
จริงป่ะ อันนี้ฮะวาระแบบเราเราพิสูจน์ที่แลบวิศวกรรมชีวการแพทย์ภายใต้มาตรฐาน Cytotoxicity เอ่อ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์เก้าเก้าสาม
อืม
ว่า มีความปลอดภัยต่อเซลล์มนุษย์คือเซลล์รอดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันปลอดภัยได้ไม่ต้องกลัวมาตรฐานต่อเซลล์สิ่งมีชีวิตอันเนี้ยนะครับมันมีมาตรฐานชื่อว่า Cytotoxicity
ครับ
นะมีเลขเลขเลขที่มาตรฐานนะคือ ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์เก้าเก้าสาม
อืม
นะครับก็คือเขาเอา วัสดุที่ที่จะต้องทดสอบว่าไปความปลอดภัยไหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์ไม่ว่าจะเป็นยาไม่อะไรทั้งหลายเนี่ยเขาต้องเอาไปสกัดให้ได้ของเหลวมาแล้วเอาของเหลวเนี่ยไปเลี้ยงไปเพาะเลี้ยงกับเซลล์
ครับ อืม
ถ้าเซลล์มีชีวิตรอดเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าปลอดภัยแต่ของไวรัสแบคนะฮะคือเราไปทดสอบที่วิศวกรรมชีวการแพทย์มหิดลเนี่ย ปรากฏว่าเซลล์รอดเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆ
สบายใจได้เลย
นะฮะสบายคุณอยู่กับเขาแปดชั่วโมงตลอดนอนหลับฝันดีไม่มีปัญหานะครับ
อืมอืม ผมว่าวันนี้เป็นอะไรที่เยี่ยม ผมชอบนะ ผมชอบในความรู้สึกที่ว่า เออ โอเค ตอนแรกเรา เราเห็นภาพหมอนที่เราเคยอยู่กับมันทุกวัน รักเหลือเกินนะฮะไม่เคยรู้เลยว่าแบคทีเรียเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆรายการเนาะนอกจากคนที่จะอยู่ในวัยใกล้เกษียณหรือวัยเกษียณหรือรุ่นลูกที่มาดูคลิปเนี้ยผมเชื่อเลยว่าผลิตภัณฑ์ไวรัลแบคตัวเนี้ยจะตอบโจทย์ชีวิตการนอนของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยเพราะว่าปัญหาการนอนเป็นปัญหาระดับโลกจริงๆทุกอย่างคือผ่านกระบวนการดูแลมาและผ่านงานวิจัยมามากมายดังนั้นนะคุณมั่นใจได้เลยว่าชีวิตการนอนของคุณที่พยายามไปแก้ที่ปลายเหตุบางทีอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็นแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับอาจารย์ครับ
การดูแล ครับ
แฟนรายการเห็นหลายคนนะครับที่ส่งคำถามเข้ามาว่าเฮ้ยปัญหาเรื่องของทั้งผมร่วงบ้างปัญหาเรื่องของหนังศีรษะบางคือต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยไปพบแพทย์แล้วบางทีก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณกล้าสวัสดีครับคุณกล้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งคุณกล้าไม่ได้มาในฐานะของผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่มาในฐานะของคนที่เจอปัญหาแบบนี้มาก่อน
ใช่ พี่ก้าเจอปัญหาผมร่วงเป็นเป็นคนที่แบบว่าตอนวัยรุ่นคือผมเยอะหนักมาก ผมเยอะจริงๆ
อืม
คือแบบเวลาผมร่วงจะมีความสุข
อืม
แปลกเนอะพอเนื่องจากว่าพอผมเยอะมันฟูไงพอผมร่วงเรารู้สึกว่าแบบให้มันร่วงบ้างโอ๊ยมันดูบางมันมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนั้นก็เริ่มมีลูกเขาบอกมีลูกอะเวลาลูกสามเดือนเงี้ยผมมันจะร่วง
มันดูบางหน่อย เออ เออ เออเออ
อ่ะพี่ก็โอเคผมร่วงเป็นปกติพอหลังจากนั้นลูกเริ่มโตเอาละมาระยะหลัง
ครับ
มัน
ทำไมฮะ
มันต้องหยุดร่วงได้แล้วไหมมันเริ่มอายุเยอะแล้ว
เออมันมัน มันเริ่มร่วงเยอะไปจนผิดสังเกต
มันผิดสังเกตมากสระผมหันไปดูอีกที เฮ้ยผมร่วงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยคำว่าเยอะของพี่มันเยอะยังไงอะเยอะแบบ
เยอะแบบเยอะเป็นก้อน เยอะแบบว่าแต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นกำขนาดนั้นนะ
อุ้ยจริงเหรอ
เหมือนสระผมเงี้ยผมบางจังหวะนะ บางทีร่วงติดมือยังมีเลย เอาละ ตายแล้วแชมพูนี้เป็นยังไงหรือว่าแพ้แชมพูแพ้แชมพูแน่นอน
เออแพ้แชมพูหรือเปล่า
พี่ก้าฟันธงว่าแพ้แชมพู เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนแชมพูอีกเออมันยังร่วงอยู่เลยอะแล้วผมเราอะเราเขาว่ายิ่งแก่อะเดี๋ยวผมมันจะต้องยิ่งบางลง
ก็ยังร่วงอยู่
เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่แบบว่าอยากถนอมให้ได้มากที่สุด
อืม
แล้วพอตื่นมาพอพอครั้งสุดท้ายเนี่ยทำไมที่หมอนอะมีแบบผมเต็มเลยอย่างเงี้ยโอ้เครียดมากตอนนั้นตอนนั้นยอมรับว่าเครียดจริงๆประมาณนี้ไม่ได้การละ
อืม
หาข้อมูลด่วนๆเลยว่า
ไปดูข้อมูลมาใช่ไหมครับ
ไปดูข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างไปถามเพื่อนอะไรประมาณนี้ไปดูข้อมูล
อืม แล้วไปเจออะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ย
แล้วก็ ไป
ลองดูกับสาเหตุเนี้ยอาจจะใช่ก็ได้
ไปเจออยู่อันนึงเหมือนเป็นผ้ารองหมอน แต่
อ่ะฮะ
แต่มันก็มันก็ไม่น่าเชื่อนะว่าผ้ารองหมอนจะทำให้ผมฉันหายร่วงเหรอ
ซึ่งในความคิดเห็นของคุณผู้ชมคงคิดว่ามันจะเกี่ยวอะไรกันนะ
มันแค่นอนใช่ใช่มันไม่เกี่ยวอะไรกันเพราะว่ามันแค่นอนมันไม่ใช่เป็นอุปกรณ์สระผม
ถูกไหมฮะ ใช่
มันไม่ใช่เป็น
มันดูไม่ได้แบบโดยตรงกับผม
เจลถูกมันไม่ใช่เป็นเจลบำรุงผมก้าก็เลยลองไปอ่านทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่า มันมันมาจาก
มันส่งผลต่อกันยังไงบ้างอืม
อ้าวเอาก็เอาไม่ลองก็ไม่รู้แล้วแล้วพี่จะบอกว่าคุณภาพของเขาอะคือแบบ
ใช่ทีเดียวเนี่ย
เอามันมันนิ่มมากอะคือน่านอนบอกเลยว่าแบบว่าน่านอน
อืมอ่ะใช่
เพราะว่าถ้าเป็นปลอกหมอนปกติธรรมดาบางทีเนื้อผ้ามันอาจจะเป็นแข็งนิดนึงถ้าคุณบ๊อบบี้นอนอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ ครับ
แต่อันเนี้ยมันจะออกแนวนุ่มๆ แล้วพี่ก้าว่าการทอของเขามันแน่นน่ะ
อ
แล้วในืเนี้ยเขาบอกว่าเป็นนาโนที่แบบว่าแบบเป็นเนื้อแน่นที่ไอ้เจ้าตัวแบคทีเรียมันโกรธมากนะ
ม
เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไปแฝงตัวอยู่ในนี้ได้ประทับใจคือแบบว่าแอบไปดูผมอ่ะ
อืม อืม
ผมบนหมอนเริ่มไม่มีแล้ว เอ๊ะ
feedback นี่เห็นได้ชัดกับตัวเองเลย
แต่มันไม่น่าใช้สิ่งวิเศษเนอะ มันไม่น่าใช้ปุ๊บแล้วหายปั๊บ
อืม
อ่ะเราก็ไม่เชื่อ
ใช่
อ่ะเราอาจจะคิดไปเอง หรืออาจจะประทับใจ
ครับ
หรืออาจจะเสียเงินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออซื้อมาแล้วก็เข้าข้างเขาซะหน่อยอะ
หลอกตัวเองหน่อย ถูกต้อง ถูกต้องแต่พอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
พี่ก้าลองไปสระผม ทำชีวิตประจำวันปกติเลย
ครับ
ในห้องน้ำเส้นผมเริ่ม เริ่มไม่มีผมยาวๆของตัวเองแล้ว
พี่กล้าใช้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเฮ้ยตอนที่เราใส่ปลอกหมอนมันดูยุ่งยากไหมอะไรเงี้ย
ได้สบายมาก น้องบ๊อบบี้มีหมอนไหมคะ
อ่ะ
โอ้โห
มีสิครับนี่ ผมเตรียมมาให้พี่กล้าได้ใส่โชว์ผมดูแล้วว่ามันใช้งานยากหรือเปล่า
เตรียมมาให้เรียบร้อยเลย นี่เลยนะ เขาจะมีมุมนะคะ ให้ใส่แบบนี้เลย นี่น้องบ๊อบบี้ ใส่ง่ายมาก
นี่
อย่างนี้ นี่ค่ะ
อ
เพราะว่าความ
ื ม
ความกว้างของเขานะคะ หมอนใหญ่ยังค่ะ ยังเอาอยู่เลย นี่
โอ้ยขนาดหมอนสูงนี่ยังได้เลยเนี่ย
เห็นไหมคะใช่นี่ขนาดหมอนสูงนะคะ ไม่ใช่แบบขนาดหมอนแบน เนี่ยค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ คือใส่ง่ายมาก แล้วก็สามารถนอนได้
อ๋อตอนนอนก็เอาหน้าแนบอะไรได้ปกติเลยถูกไหมครับ
โอ้ยน้องวิพี่ขาจะกิ้ง จะแบบว่าไม่รู้จะฝันยังไง จะกิ้งยังไงก็เอาหน้าแนบ
จริงวะเนี่ย
ผ้าอย่างเงี้ยน้องบ๊อบบี้สังเกตนะคะ ตามโรงพยาบาลนะคะ เขาจะใช้ให้สำหรับพวกเด็กแรกเกิดนะคะ เพราะว่าป้องกัน
อืม
ป้องกันที่เขาจะต้องมาเจอสิ่งแวดล้อมข้างนอก
ครับ
ใช่ค่ะ เขาก็เลยจะมีเหมือนมีภูมิ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย
อ๋อ
ใช้ง่ายจริงๆนี่
นี่โอ้เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูอันนี้ก็เชื่อแล้วว่าใช้ง่ายจริง
<laughs> ใช่
สำหรับใครกันนะครับที่มีปัญหาเรื่องของผมร่วงผมบางหัวล้านนะครับ ขอแนะนำเลยครับกับไวร่าแบคครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้แฟนๆรายการของเกษียณก็สวยด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะป้องกันยับยั้งสลายแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพไวร่าแบคครับ ปกติแล้วนะครับ หนึ่งกล่องราคาหน้าเว็บไซต์นะครับของ ไวร่าแบค ดอท คอม อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้สำหรับแฟนรายการเกษียณก็สวยครับ ราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และถ้าคุณทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทันนะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง กล่องแบบนี้ไปเลยครับ เท่ากับว่าได้ สอง ชิ้น ทำยังไงถึงจะทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะครับ นำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเข้าโหมดโทรครับ และกดตามดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน สองสองสอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ได้รับเมสเสจปุ๊บ จะมีคนโทรเข้ามาหาคุณครับ เป็นระบบอัตโนมัติ พอได้ยินเสียงสัญญาณนะครับ แจ้งชื่อและก็ที่อยู่นะครับ เพียงแค่นี้มีเก็บเงินปลายทางรอรับของที่บ้านได้เลยครับ ใครมีข้อมูลสงสัยอะไรสามารถเข้าไปดูได้เลยที่เพจของ ไวร่าแบค Thailand หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไวร่าแบค ครับ